สถานที่เสี่ยงตายแต่วิวสวยมากที่สุดในโลก นอกเหนือไปจากการไปเที่ยวการพักผ่อนหย่อนใจและเพลิดเพลินไปกับความสวยงามต่างๆ แทบไม่น่าเชื่อเลยครับว่ามีบางคนก็ไปเที่ยวเพราะอยากกระตุ้นอะดรีนาลีน ให้มันหลั่งไปทั่วร่างกาย เสริมสร้างความตื่นเต้น ร้าวใจให้กับชีวิต แต่เราสามารถมีทั้งวิวสวยๆ แบบตระการตา และความตื่นเต้นเร้าใจสุดอันตรายไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่กับผม ช่องสุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู เก้า สถานที่ท่องเที่ยว สวยแต่อันตรายที่สุดในโลก ดูแล้วจะต้องสองจิตสองใจอย่างแน่นอน ว่าจะกล้าไปหรือไม่กล้าไปกันแน่ เราไปรับชมกันเลยครับ อันดับ เก้า เอลคามินิโตเดเร ประเทศสเปน เอลคามินิโตเดเร หรือทางเดินของกษัตริย์ เป็นทางเดินยึดติดอยู่กับผนังอันลาดชันของหุบเขาแคบๆ แม้จะเป็นเส้นทางริมผาที่อันตรายและน่าหวาดเสียว แต่เส้นทางเดินนี้ก็ยังเป็นที่เที่ยวยอดนิยมของประเทศสเปน เพราะวิวทิวทัศน์ที่สวยจนเกือบที่จะลืมหายใจ ด้วยความที่เป็นทางเดินไม้แคบๆ ไม่มีรั้วกั้นเลย จึงมักจะมีนักท่องเที่ยวเดินตกหน้าผาเสียชีวิตอยู่เป็นประจำครับ อันดับ แปด ถนนยังกุส ประเทศโบลิเวีย ถนนยังกุส ถนนที่อันตรายที่สุดในโลก มีฉายาว่า Road of Death หรือถนนแห่งความตาย ว่ากันว่ามีผู้เสียชีวิตที่นี่กว่า หนึ่งพัน คน เพราะทางสัญจรที่แคบและโค้งที่อันตราย มีหมอกปกคลุมอย่างหนาแน่น และไม่มีรั้วกั้นอีกด้วยครับ ถนนเส้นนี้มีความยาว หกสิบสี่ กิโลเมตร และมีจุดสูงสุดอยู่ที่ สาม กิโลเมตรครับ อันดับ เจ็ด The Doorway to Hell ประเทศเติร์กเมนิสถาน The Doorway to Hell หรือประตูทางเข้าสู่ขุมนรก หลุมไฟอันแปลกประหลาดนี้ตั้งอยู่กลางทะเลทรายคาราคุม มองเผินๆด้านหลังนั้นเหมือนประตูอันมืดมิดของเมอร์เดอร์ ดินแดนอันชั่วร้ายจากนวนิยาย Lord of the Ring ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นเพียงหลุมไฟที่เกิดขึ้นด้วยน้ำมือของนักธรณีวิทยาในปีคศ หนึ่ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และนับตั้งแต่นั้นมาก็เกิดการเผาไหม้มาตลอด จวบจนถึงปัจจุบันครับ อันดับหก โทรทังกา ประเทศนอร์เวย์ โทรทังกาเป็นภาษานอร์เวย์แปลว่า ลิ้นของโทรล ตามลักษณะที่เป็นแผ่นหินบางๆ ยื่นออกมาจากหน้าผาที่ความสูง สองพันสามร้อย ฟุต หรือ เจ็ดร้อย เมตร เหนือทะเลสาบสีฟ้าสวย ที่นี่นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นหน้าผาที่หวาดเสียวและสวยงามมากที่สุดในโลกครับ อันดับห้า บิกินีอาทอล ประเทศสาธารณรัฐหมู่เกาะมาร์แชล บิกินีอาทอล หรือเกาะปะการังบิกินี่ ถ้าเพื่อนๆมองเผินๆ ที่นี่ก็เป็นเหมือนหมู่เกาะที่สวยงาม ราวกับว่าอยู่บนสวงสวรรค์ แต่เมื่อตอนนั้นเกาะบิกินี่เคยใช้เป็นสถานที่ทดลองนิวเคลียร์มาก่อน ทำให้บางส่วนมีการปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีอยู่ แน่นอนว่ารังสีดังกล่าวเป็นอันตรายต่อทุกชีวิตที่ย่างกรายเข้าไปใกล้บนเกาะแห่งนี้ครับ อันดับสี่ เดธวอลเลย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เดธวอลเลย์ หรือหุบเขามรณะที่มีอากาศร้อนจนทอดไข่ดาวให้สุกภายในเวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้น อุณหภูมิสูงสุดที่เคยมีการบันทึกนั้นมากถึง ห้าสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ และถ้าหากว่าคุณอยู่ที่นี่โดยไม่มีน้ำดื่มแล้วก็ คุณคงจะเสียชีวิตได้ง่ายๆ ภายในเวลาเพียง สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นครับ แต่ถึงอย่างนั้นที่นี่ก็มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม แปลกตาเหมือนอยู่อีกมิติหนึ่งเลยทีเดียวครับ อันดับสาม อิลดา คิมาดากรานเด ประเทศบราซิล อิลดา คิมาดากรานเด หรือเกาะงูคลั่ง เป็นเกาะอันสวยงาม นอกชายฝั่งประเทศบราซิล ที่ยังคงความเขียวชอุ่มเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในความสวยงามก็ซุกซ่อนความอันตรายแบบสุดขีดเอาไว้ด้วย นั่นก็คือบนเกาะแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของงูหลากหลายสายพันธุ์กว่า ห้าพัน ตัว ซึ่งล้วนแต่เป็นงูพิษทั้งสิ้น ผู้ที่จะขึ้นเกาะนั้นจะต้องมีใบอนุญาตเท่านั้น และผู้คนส่วนใหญ่ที่จะได้ไปเกาะแห่งนี้ ก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือนักวิจัยต่างๆครับ อันดับสอง แม่น้ำอาซิติก คาบสมุทรคัมซักกา ประเทศรัสเซีย ภายในคาบสมุทรคัมซัตคา ดินแดนที่สวยงาม สงบ ปราศจากมนุษย์ เป็นที่ตั้งของทะเลสาบสีคราม ที่อันตรายที่สุดในโลกครับ เพราะว่าทั่วทั้งบริเวณนั้นเต็มไปด้วยก๊าซพิษ ความเข้มข้นสูง อันเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟที่อยู่เบื้องล่างมากกว่า สี่ร้อย ปีครับ ในยามหน้าหนาวแม้หุบเขาโดยรอบจะถูกปกคลุมด้วยหิมะ แต่ในทะเลสาบแห่งนี้ก็ไม่มีวันกลายเป็นน้ำแข็งเลย อันดับหนึ่ง ปล่องภูเขาไฟดาลอน ประเทศเอธิโอเปีย ปล่องภูเขาไฟดาลอน ตั้งอยู่ในทะเลทรายดานาคิล ในเขตพื้นที่สามเหลี่ยมอฟา บริเวณนี้มีความร้อนสูงกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส มีปริมาณก๊าซพิษสูง และมีออกซิเจนน้อยมาก จนแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสถานที่วิวสวยเสี่ยงตายที่เราทำมาให้เพื่อนๆชม เพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราสุดในโลกด้วยนะครับ